ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับพิณ pinnypin กันอีกแล้วนะคะ วันนี้พิณจะมาแต่งหน้าในลุคแบบนี้เลยนะคะ เป็นลุคที่พิณรู้สึกว่ามันสวยหวานละมุนมากเลย แล้วก็ออกไปข้างนอกได้ ทำกิจกรรมอะไรก็ได้ คือมันค่อนข้างจะสุภาพนะคะ แต่ว่าก็ ดูมีอะไร ดูแบบ คือสวยดูดี ดูแบบว่าเรียบหรูดูแพงอะไรอย่างนี้เนาะ ซึ่งไฮไลท์ของอันนี้นะคะ ก็คือการกรีดตาแบบนี้เลย เป็นการกรีดตาแบบวิงวิงอย่างนี้นะคะ ก็คือเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะ มีเพื่อนๆเนี่ย อยากให้พิณสอนนะคะกรีดตาแบบนี้เนาะคะ พิณก็เลยมาบอกวิธีการว่าจะกรีดตายังไงแบบนี้นะคะ ในคลิปนี้เลย ถ้าอยากรู้ว่าทำยังไงไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ จริงๆพิณก็ไม่ได้กรีดตาเก่งอะไรมากมายนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะมาให้ดูว่าพิณทำยังไงให้เป็นกรีดตาแบบนั้นเนาะ ก่อนอื่นก็เมื่อกี้ มีลงกันแดดแล้วก็มีลงครีมบำรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพิณจะขออนุญาตลงเป็นรองพื้นนะคะของ Dior Backstage ตัวนี้นะคะ พิณใช้สี เบอร์ 1N ใช้สีเบอร์ 1N นะคะ เป็นอะไรเวลาอัดวิดีโอชอบพูดจาแบบ เสียงไม่ชัด <laughs> ออกเสียงภาษาไทยไม่ชัดหรอ แล้วก็เดี๋ยวเราใช้กับฟองน้ำนะคะ วันนี้เราเปลี่ยนมาใช้เป็นกล้องมือถืออัดนะคะ เผื่อว่าจะเห็นชัดมากขึ้นเนาะ ไม่รู้ว่าระหว่างกล้องกับกล้องมือถืออันไหน จะชัดกว่ากัน แต่คือคิดว่าสี iPhone เนี่ยมันน่าจะแบบค่อนข้างแบบชัดอะไรอย่างนี้เนาะ ก็เลยเอา iPhone มาตัดให้ ตัว Dior Backstage ตัวนี้นะคะ รองพื้นเขามันจะค่อนข้างบางเนาะ มันสามารถ layer ได้นะคะ พิณก็จะ layer อีกชั้นหนึ่งเนาะ ลงครีม blush นะคะ อันนี้ ของ Fenty Beauty สีเบอร์ 6 เหมือนเดิม สีโปรดของเราเนาะ เป็นสีแดงนะคะ เวลาแต่งหน้าแบบขี้เกียจเราก็จะ ใช้ตัวนี้แหละค่ะทุกคน เราค่อนข้างชอบตัวนี้เพราะว่าเขาให้สีที่แบบเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะคะ มันดูเหมือนมันจะแดงมากนะ แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะ ถ้าลงไม่เยอะสีมันค่อนข้างจะเป็นธรรมชาติ แล้วเดี๋ยวเรา ลงแป้งใช่ไหม มันก็จะแบบกลบมิดพอดี ต่อไปจะลงแป้งด้วย Pond's BB นะคะ เขียนคิ้วด้วยดินสอจาก E2D นะคะ พิณจะวาดจากปลายหางคิ้วก่อนเนาะ ลากออกมาให้มันยาวมาเป็นเส้นๆแบบนี้นะ แล้วก็ประกบกัน ก็มองลงเหมือนเดิม เทคนิคของพิณคือเหมือนเดิมเลย คือพิณมองลงเนาะ แล้วก็โค้งให้มัน ลงมา หากัน คือเนื่องจากพิณไม่มีคิ้วนะคะ พิณก็จะวาดคิ้วใหม่ขึ้นมาเลยนะคะ ก็ประมาณนี้ แล้วก็วาดอีกข้างหนึ่งก่อนนะ พอเขียนสองข้างเสร็จปุ๊บ พิณจะค่อยมาปัดทีเดียวนะคะ ก็คือปัดแค่ข้างหน้าอย่างนี้เลย ปัดขึ้นอย่างนี้ ก็คือถูๆไปให้มันมีแบบว่าสีติดข้างหน้านะคะ แล้วก็อีกข้างหนึ่ง จากนั้นจะปัดขนคิ้วนะคะด้วย 4U2 ตัวนี้เหมือนเดิมเลยนะ ถ้าแต่งตาแบบง่ายๆเลยนะ แบบว่า ดูมีอะไรดูแบบเร็วๆแต่ง่ายๆ พิณก็จะชอบใช้สีเข้ม ถ้าจะเอาตาแบบคุณ GR อะไรอย่างนี้เนาะ พิณก็จะเน้นเป็นแบบสีเข้ม อันนี้ใช้ palette ของ 3CE นะคะ Multi Eye Color Palette นะคะ สี Overtake นะคะ สีนี้ก็ดีมากๆเลยนะ เป็นโทนสีที่แนะนำมากๆ เพราะว่าสีใช้ได้จริงมากๆกับตลับนี้นะคะ จะเริ่มจากโทนสีน้ำตาลข้างบนอย่างนี้ก่อนเนาะ ก็ทาไปทั่วเปลือกตา แบบว่ามั่วๆได้เลยทุกคน แต่ว่าแปรงเอาแปรงฟุ้งๆนะ แล้วจะได้แบบเบนได้ฟุ้งๆ เสร็จปุ๊บเอาแปรงนะคะ จุ่มเป็นพวกสีแบบอย่างนี้เลย เป็นน้ำตาลเข้มๆแบบนี้นะคะ นี่แล้วก็ทาให้ชิดโคนขนตาเลยจ้า แล้วก็ลามมาที่ขอบตาล่างนะคะ อีกข้างหนึ่งนะ แล้วก็แค่เอาแปรงเกลี่ยๆขึ้นไปแค่นั้นเอง นี่ทุกคน แล้วก็อีกข้างหนึ่งเอาแปรงเกลี่ยๆตรง คือพอเราทาบริเวณขอบตาเราแบบเปลือกตาชั้นพับตาเราเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ มันก็จะมีความเป็นชั้นใช่ไหม เราก็จะเอาแปรงอันนี้ค่อยๆแบบเบนขึ้นไป เหมือนแบบผสมผสมให้มันเบนๆให้มันกลมกล่อม อย่างนี้นะ มันก็จะไม่ค่อยเป็นเส้นแล้ว แค่นี้เลย แล้วก็เอาแปรงผู้ๆอันแรกอะค่ะ ปัดๆนิดนึง เบนๆข้างบน ดัดขนตา ด้วยที่ดัดขนตาของมูจิเหมือนเดิมนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ใช้ที่ดัดขนตาของ Maybelline ก่อนเลยนะจ๊ะ ปัด ก็คือกระจกอยู่ข้างล่างใช่ไหม แล้วเราก็มองลง ก็ปัดขึ้น ตัวนี้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะ แนะนำมันจะแบบให้ความหนา แล้วก็ยาวมาก สำหรับคนที่ ไม่มีขนตาอย่างเรา ประมาณนี้นะ แล้วเราก็จะใช้อีกอันนึงนั่นก็คือของ Cosnori นะคะ ปัดบริเวณปลายขนตาเลยค่ะทุกคน หลังจากที่เราปัด Maybelline ไปแล้วนะ เราชอบใช้เทคนิคนี้นะ เพราะว่า มันยาวได้สะพรึมมากค่ะ ก็เดี๋ยวเรามากรีดตากันดีกว่า โอเค ถึงขั้นตอนกรีดตานะคะ เราใช้เป็นของเคสนะคะ ตัวนี้เป็น Super Sharp Liner สีน้ำตาลเข้มเนาะ เป็นสี BR1 นะคะ ชอบน้ำตาลเข้มมากกว่าการใช้เป็นสีดำเนาะ แล้วก็สำหรับรุ่นนี้ที่เป็นรุ่น Sharp แล้วก็แบบว่า packaging แบบเหลี่ยมๆแบบเนี้ย เขาเรียกว่าอะไร หัวแปรงอะค่ะ มันจะค่อนข้างเล็ก ทำให้เราแบบ กรีดตาได้ค่อนข้างเฉี่ยวเนาะวิธีการในการกรีดตาของเรานะคะ เนื่องจากเราเป็นคนตาเล็ก เราจะไม่กรีดทั้งตาเนาะ เราจะทำแค่บริเวณปลายหางตาของเรานะคะ ก็คือเหมือนดึงขึ้นนิดนึงนะ ก็คือใช้วิธีการมองลงอะ มองลงเสร็จปุ๊บ ดึงหางตานิดนึง แล้วก็อันเนี้ยเฉียงขึ้นหาปลายคิ้วนะ ก็คือ โอ๊ยพอมีการอัดก็เขินๆนิดนึงนะ นี่ เห็นปะ ดึงขึ้นไปหาคิ้วเลย โอ้ยอันนี้หนาไปหน่อย นี่อันนี้มันจะค่อนข้างหนาไปนิดนึงนะคะ แล้วก็เอาอายไลเนอร์ค่ะ กรีดจากอันนี้ออกมาเพื่อให้มันมีความหนา แค่นี้เลย เห็นปะ นี่ แต่อันนี้มันจะหนา ถ้าปกติเราจะทำให้มันบางกว่านี้นิดนึงนะคะ อันนี้มันจะค่อนข้างหนาอะเดี๋ยวเราเอาออกแล้วทำใหม่ให้ดู อันนี้หนาไปหน่อย นี่ ก็คือแบบนี้ ประมาณแบบอย่างนี้เนาะ ก็คือให้มือแบบเบาๆ แล้วก็เหมือนเอาตรงปลายๆค่ะ ปัดขึ้นนิดนึง อย่าไปกดมันเข้มๆ เพราะว่าถ้ากดมันจะหนาไปหน่อย อีกข้างนะ โอเคไหม เราว่าโอเคแล้วนะ เพราะมันก็ค่อนข้างแบบวิงอยู่นะ แล้วก็ถ้าอยากให้ตามันดูแบบจึ้งๆ ก็จะใช้ตัว glitter ตัวนี้นะคะ เป็นตัวที่เราชอบมาก มันคือแบบ เป็น shimmer เป็นแบบอายแชโดว์ที่เป็น shimmer นะคะ แล้วแบบวิงสวยมาก วิงมากๆ นี่เห็นปะ อันนี้คือสวยมาก หรือใครจะทาขอบตาล่างด้วยก็ได้นะคะ ประมาณนี้เลยทุกคน <gasps> ลุ้นมาก ลุ้นกับการกรีดตามาก แต่ไม่เป็นไร เราจะผิดจะพลาดบ้างก็ได้เนาะ <laughs> มือเรามันไม่มั่นคงตลอดทุกวันหรอก เสร็จปุ๊บเราก็จะปัดแก้มกันนะคะ ปัดแก้มเราใช้สีนี้ก็ได้ สีเดิมเลย Rose Base นะคะ เป็นสีที่เราชอบมาก อันนี้เป็นสสิ Candy Crush สี Sunset นะคะ P02 อันนี้ก็จะออกเป็นแบบว่าส้มกำๆแดงส้มอิด กำๆ ประมาณนี้นะทุกคน ถ้า contour แรงหน่อยก็จะเป็นอันนี้ แต่ว่าถ้า contour ไม่แรงสวยๆก็ นี่เลยเปีย 07 เหมือนเดิม จะหมดแล้วเห็นไหม hit pan ด้วย ชอบมาก มีความแบบเกาหลีมาก สาวเกาหลี เพราะสาวเกาหลีเขาไม่ค่อยแบบทา contour เข้มๆมาก แล้วก็ไฮไลท์นะคะใช้ ตลับนี้เลย Orgasm X นะคะ ก็กับอันนี้ อันนี้เบอร์ 724 นะคะ Dior Rouge นะคะ 724 เป็นแบบ matte นะคะ มันจะเป็นสีชมพูตุ่นๆแบบนี้ เสร็จแล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ ถูกใจกันหรือเปล่าเอ่ย ซึ่งลุคนี้พิณรู้สึกว่าแบบเป็นลุคที่ชอบมากนะ ส่วนตัวรู้สึกว่าแบบมันสวยเรียบร้อยอะคือไปไหนก็ได้สุภาพไม่แบบไม่กระตกไม่กระตกกระตาก รู้สึกว่าแบบ คือเป็นคนดีอะ <laughs> ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พิณด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย